ว่าเราต้องมีแคมเปญพิเศษแน่นอนค่ะ ถึงมาเจอกันวันแบบนี้นะ
ครับ
กับแคมเปญ Payday Sale
เปเดเซ ลนี
ลดจัดห่นักจัดเต็มนะครับ
แอร์ผนัง Haier รุ่น HSU 13 VFB 03T ขนาด 12,673 BTU มีระบบอินเวอร์เตอร์มาด้วย
19,390 บาทค่ะ
โอ้โห
เครื่องปรับอากาศแบรนด์ดังอย่างซัมซุงนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะมาพร้อมรุ่น AR10 AYHYCWKNST
ครับ
ไม่ถึงหลักหมื่นเพราะลดเหลือเพียง
9,990 บาทครับตู้เย็น 2 ประตูครับ 17.8 คิวรุ่น RT50K ครับ 623 ตัวนี้
15,900 บาทเท่านั้นค่ะ
นี่
side by side ตัวนี้จากแบรนด์ LG นั่นเองที่มาพร้อมรุ่น GCB 257 SLVL ค่ะ ขนาดไซส์อยู่ที่ 22.9 คิว LG จัดมาเลยค่ะ
นี่ 32,900 บาทจ้า
ตู้เย็น 2 ประตู แบรนด์ดังอย่าง Mitsubishi Electric นั่นเองเหลือเพียง
15,190 บาทครับท่านผู้ช่ม
คะ RV09VHP4W1 นะคะ ขนาดไซส์อยู่ที่ 9 กิโลกรัมจาก LG นั่นเอง มาพร้อมระบบอินเวอร์เตอร์ค่ะ
นี่
28,900 บาทเท่านั้นค่ะ
แบบฝาบนนะครับแน่นอนดีไซน์สวยงามล้ำสมัย 19 กิโลนี่นะ อย่างที่น้องมินบอกว่าผ้านวมก็ได้ครับพี่แบงค์เพียง 13,990 บาทเองครับท่านผู้ชม
เครื่องซักผ้าฝาหน้าค่ะตัวนี้ TWBK 105 G4T นั่นเองค่ะเหลือเพียง 18,990 บาทเท่านั้น
เป็น LED TV 55 นิ้วแบรนด์ LG รุ่น 55 Nano 755 QA ATM โนโห
ใช่ค่ะ
วันนี้จัดให้พิเศษเหลือเพียง 19,990 บาทเองครับ